ณ ดินแดนอันแห้งแล้ง มีเต่าตัวหนึ่งชื่อต้อมอาศัยอยู่ในแอ่งน้ำเล็กๆ ที่แทบไม่มีอะไรเลย ไม่มีเพื่อน ไม่มีร่มไม้ ไม่มีแม้แต่เงาของดอกไม้ ต้อมบ่นทุกวัน ทำไมเราต้องเกิดมาในที่แคบๆแบบนี้นะ คนอื่นเขาได้ว่ายน้ำในบึง ได้เห็นปลา ได้คุยกับดอกบัว แล้วดูเราสิ วันหนึ่ง ขณะที่ต้อมกำลังนั่งเหงา ก็มีใบไม้แห้งปลิวมาตกใส่หัว ต้อมบ่นอีกอะไรวะ ใบไม้ยังจะมาแกล้งอีก แต่พอเงยหน้ามองขึ้นไป ต้อมก็เห็นว่าเหนือแอ่งน้ำของเขามีท้องฟ้าอยู่นั่นเอง ฟ้าก็ยังอยู่กับเราแม้เราอยู่ที่แคบๆ ต้อมพึมพำ จากวันนั้นต้อมเริ่มมองขึ้นฟ้าทุกวันและวาดภาพบนผิวน้ำว่า เมื่อโตขึ้นฉันจะเดินออกไปตามหาทะเล หลายปีผ่านไปต้อมไม่ใช่เต่าตัวเล็กอีกแล้ว ในวันที่ฝนตกหนักแอ่งน้ำแคบของต้อมก็เต็มจนล้น และนั่นแหละคือลำน้ำสายเล็กที่พาต้อมลอยออกไปสู่โลกกว้าง ต้อมได้พบทะเลที่เคยฝันไว้ ได้พบเพื่อนใหม่ ได้เห็นโลกที่กว้างกว่าเดิม แต่สิ่งที่ต้อมไม่เคยลืม คือแอ่งน้ำน้อยๆ ที่เคยสอนให้เขารู้จักการรอคอยอย่างมีความหวัง